สวัสดีนะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัตสกูทุกคนการยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาสู่ซ่องของบาจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องกับมาเนาะพ่อพี่นอ้องบาจิตน่ะมาหาน่ะน้องชายใหม่เนาะพ่อพี่น้องเลยกับอพอดีว่าอ่ามาเนี้กับเดินทางไปทางอันน่ะแก่งกระเป๋บบาใต้เนาะพ่อพี่น้องก็คืคออ่าอ่ามีโอกาสเนาะมีโอกาสมาเวเบิงน,องน้องเนาะมาเนี้ก็ได้กัอ่าหลายๆคนก็คือสิฮู้เนาะพ่อพี่น้องว่าอ่า น้องใช่ไหมแม tacos, high, you know? trips, ่น uh, ภ uh, wow. so so right ัยเนาะกะเห็นเพิ่อนวาเก่งในหน้าหลายหลายช่องเนาะพี่น้องพอมาหน้ามื้อนี้บ่จิกะมีโอกาสเนาะมีโอกาสกับสีขามาพาพ่อพี่น้องเนาะมาทักทายสบายดีเพิ่นแน่เนาะว่าเป็นจังได๋มาจังได๋เนาะบ่จิกะเห็นได้ก็เป็ี่นตาเพ่งพ่อพี่น้องเอ้ยเห็นนะก็เป็นหลายหลายช่องเพิ่นมาสัมภาษณ์น้องเนาะกะมื้อนี้กัสิเข้าไปหาเพิ่นพ่อพี่น้องกัเด็กน้อยไปสั่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือเว้าเก่งแท้นะกับเดียวนะสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กะโอเคเนาะพ่อพ <mondo> eh? okay, no, ี่น้องก็ตอนนี้กะอยู่ที่บ้านเพื่อนเนาะพ่อพี่น้องกะสิเข้าไปหาเพื่อนกันเลยเนาะโอเคน้องกับบ้ากันกับบอร์เซนเพื่อนเนาะบอร์เซนสบายดีเด้อพ่อพี่น้องโดยโดยโดยครับวันที่ขึ้นเขามาหนีมีอย่างชื่อมาตอนน้องมาหนีซื้อเกิดไม่เพื่อนมาเป็นต้นว่านี้เราไม่ได้เกิดอ๋อคือบอร์เซ็นถามเพื่อนตอนนั้นบ่ได้้้เาลย ก oh <ata S 2> ็เขื่อนไปโอ้โดยโดยโดยกับเมื่อนี้กับมีโอกาสเนาะมีโอกาสมาหาน้องเพื่อนผมพี่รองเลยกับถือโอกาสอ่าบัจจิกะซื้อกระต้มขนมซะมาให้เพื่อนเนาะกับเล่นหันเล่นหนี่เนาะพอพี่รองอ้ยูทั้งเพื่อนเพื่อนต้น้องหนักเดี๋ยอะบัจจิกะชิขึ้นไปอ่าถามเบืองน้องเนาะมาเป็นจังไหนเนาะพอพี่รองเลยกับหลายๆคนกับคือสีผู้นี่แหละแต่กบัจจิกะยังมูมีอั่นนะโอกาสเนาะ กอยากมาหาน้องอยู่กนเด็กน้อยไปซังคือวอาเก่งแท้นะพี่น้องกระซื้อขนมเนาะกับนมแน่พี่น้องเลยมาให้เพิ่นกัมาดิไปอยู่ทางเฮือนเพิ่นก็ได้อยู่เดียวบ่พีน้องน่ะอยู่เปียวบ่เฮึอยู่สองคนสองคนก็ไผ่ก็พอบ่เด้อด้อเด้อเด้อ่พออยู่ทางไหนนอนบ่ตื่นนะบ่ร้อยสบายดีสบายดี

โดยโเป็นจะไดไปกินขอยกินน้ำหละไม่ขย์เลฮะมขยไม่งั้นลำบากเลข้าวเลยมข้าวคือกินนี่หรอป่อ่มมีนไดกินอ๋อหมูมีนไดกินในวันนี้อแช่่ากินนะนี่นกินนมนี่กินนมนี่มีอยขนมนี่บ้างบ้าบ้างดูขอบใจเด้อด้วย <laughs> à khi nào hình con là là Khảo khều vàng bảng này Nhạc ôm mang ôm khảo bò thằng ngay phun tên như này hết tin bò oh oh đôi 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 đôi, em sinh ra luôn à, sư vào chết mh cây hên mó cây hên mó cây hên mó cây hên mầm say bao nào bọn làm này nào bọn đâu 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 ô, đâu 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 K... K nào bô ô đôi đôi à Mà nàng thân này xa còn ai mà nàng thân này con mấy ô đông cảnh còn nóc phó sinh đồng ở dưới hẳn bô anh chơi ô đôi đôi nào đôi đôi nó đôi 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 2 đôi คอนี้อาถาเนาอันเม่ของน้องด้ะเยอะกันหลายปีแล้วหลายไทยโอ้ตอบเลย่ะเด้อเด้อเด้อจับไปกันเสรยุ่งงงซื้อโอ้อเด้อเอามานังทนี้ได้มนังทนี่ไหมมนังโอรอมกันมา่นีเนาะ โอ้หนังน้องนี่แหละโอเคโดยน้องไอ้กับไอ้ยุ่งจากปีไหนสามสี่ปีสามสิบสี่ปีบ่อืมฮ่าฮาฮ่การลายคนเนาะมากะแต่เก่ากะน่ามีแต่พ่อน้องเพิ่นน้อยเนาะคือจะอยู่ไปหากินเนาะไปหากินเดี๋ยวไปเงียบแดงหาหน้าไม้หาหน้าไม้บ่แต่เรื่องให้เรื่องหน้าเนี่ยไ่ได้มีบ่อยบไม่มีแล้วนะมีบ่มีแต่หน้าเพิ่นพอและเพิ่นโบราณไหลเนาะโอ้ เพื่อนเงี้ยไงได้ๆก็อันนี้ก็จะเป็นเฮือนเพือนของไอ้เองบ่แม่นนะตอนนี้ก็แลาซาวเ็ดไทยยังได้อ๋อลาซาวเงินไทยด้วอ้ยกตอนนี้ก็คือนหาหาของป้าบอดี้เรื่องเขาเรงน้ำนี่เอามาจะทางใดแสนแบบชื่อกินแล้วเมื่อเพิ่อนก็มาสวยสองสองสามสองแล้วหาเงิน หาเงินซื้อหาหาของปลาบ่หาของปลาไปขายบ่จ้างตัวไปแบกไม่ไปยังไปเถอะเขาไปซื้อชิวกินแล้วบริหารงานงเขามือนจะเข้าจ้างแบกไม่ไปยังไปของเขาไม่ไห้กเมื่อไรสี่สิบพันเงินเลยกับเมื่อนี้เด้อะไสิไปบ่เมื่อนี้ไปบันถิดมันมันถิดไปเ้ยเ่ยไปเหรี่ยงได้มันถิดมันอ๋อวันถิดนี่ยคคอจุดงานบ่เน่ย ฮะแม่ยังเห็นเฮือนงามให้กินเห็บวดก้อนนะว่าวว่างังเห็นเฮือนงามให้น้องบ่อมเขาโอ้อยากได้เฮือนงามพี่น้องไอ้เฟิรนก็ได้เฮือนดังนี่ได้ฉาเป็นได้ได้เอาเท้าเสีอ๋อก็คือว่าเนี่ยนเนาะอันนี้ก็เฮือนนี่กับอันน่ะเอาปุ๊กเล็กปีได้เฮือนหนึ่ง หลายปีสี่ปีเนาะแต่ยาก็มีอะเฮ็ดพอสนเทศสนผลเนาะอะไรก็เนาะคำจีนผลนิบลยู่เลยเอาวะยาอัดเงี้ยมันพระเอ้ยมันเราชีมันปองปองแต่เลี้ยงเลี้ยงอาณาลูกนี่จักปีได้ไหมสี่ปีเหรอหมอจากกันตั้งแต่ลูกอีกปีนี่งห้าปีแล้วอันนี้ห้าปีนี่เนาะโอ้สาปีแล้วมาเลี้ยงมา ก็มีแต่ว่าหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะไปได้ก็หาเงินกับลูกก็คืออยู่น้ำมูลใช่ไหมเนาะเนี่ยน้ำนอกนี่น้ำนอกลำลานนี่แหละน้ำมูลน้อยเขาเลยเป็นยอดนี่ะไปเข้าเพศกับบ้านเรื่งเสือกเดี๋ยวเราไม่ไปบป็มือก็เป็นน้องว่าว น่ะหลายๆคนเนาะหลายๆคนเห็นมาสัมภาษณ์เนาะมาสัมภาษณ์กับอ๋อเด็กงหน่อยยังคือบอกก่งแท้านี่เลยว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เด็กอะไรโทรศัพท์บ่กอ๋อมีสองเครื่องก็ง่ายนะยังยังยังเนาะพอพี่น้องเราเพิ่งเก็ดจากได้โทรศัพท์เนาะนี่ก็ได้เอาไรยังโทรศัพท์เอาไปเบิ่งโอ้พูนแน่จอแชนเดอ ờ, gì đấy tôi tháp bố, người no. con, no okay sẽ Đồi, cái tu đi, nó phó phe nong đẻo nhoi nó đẻo nhoi cả, à, hiện nhang này, nó, đeo con nó cả mà hay, mì hơn rồi cái, nó, nó sẽ biến gì bố, sẽ biến gì, ô, ở mà hiện nhang mà bưng, mà bưng cái tu บงทุกข์ก็อืมดูดแต่เมื่อเอิไปแบบงานประจำแบบได้แบบบไมีประจำแล้วเสียพอมาหาไปแบกไม้ไปลำเขาตัดไม้อยู่ป่าเพช่ปุ้มเจ้าหน้าที่ก็มาหาที่ไปลำื้นอยู้พี้นไม่อยากไปลำผู้มไม้โอว่างไปพูดดงพู้นักกระบ้าวันไปตัดไม้ลำเขาวันไปตัดไม้บ่ไปตัวไปนะไปมันจ้างก็ไปแบบบ่เป็นรักเป็นแรงบ่ โมเบนเลยมีอย่างกระหิตเลยเนาะจงไดครับมีจะไปช่วยไหมเขาพาไปโอ้ไปเก่งไมเขาเ่เงาะ้วเดียวพนี้เล้กับพน่ใหม่มาไปต่ออีกสีเนาะสี่พอทุกอ่อนได้เลยเนาะอะไรวันไปวันนั่นำมไปบันแห่งกระติกบันนี้เนาะแหงแล้วแล้วก็เป็นจะเล่นเรื่องงานลูกค่าเดี๋ยวนี้ค่าใงญ่ขึ้นมากน่กะ เคยใครเนี่ยแล้วจิตีกี้เนี่ว่าหานุ่มเนาะโอ้โบไม่นุ่มแม่นี้โบไม่นุ่มชื่อนุ่มเลือดซอยอ๋อกินนุ่มเลือดซอยบ่โอ้ยแม่นี้ได้หนึ่งปีพื่นเนาโอ้ชื่อนุ่มเลือดซอยมาให้กินก็คืออะไรทั้ง่ายนี่นั่มาตลอดบ่โอ้ยชื่อเลือซอยเปนสอบซื้อมากินนะเป็นดรีก็ทเป็นสุนัยเนาะ คอ้เย <Hoy S 2> ิใหง่เนาะเรื่งแต่สี่เรื่องคนเดียวมาส่ปีเนาะสี่ปีอะเนาะแบบไปเรื่องบบนี้นะเีแล้วว่นี้แม่รำแม่บุมีอะไดูลูกมีสุขสัน่ยเลยูดได้บายง่ายๆที่นี่สบายเลยสบายเนาะวันนี้เนาะสบายมากอะ

เดอเดอดคือมักเราผั่น่องเราเัดกนก็มักอมข่าน่เนาะโอ้แต่น้อยเลยหมะน้อยก็อมจกออกก็ให้เกเดกนีนเขาขาเข่าเนี่ยเขาเขอมเนี่ยก็คืออมเป็นเป็นไมด้เป็นไได้โอ้จักคือดำเด้อแต่ข้าวยังน่อยเปลี่ยนไเลยแ่ข้าวยังน่อยแบบมมีนุ่มมูมีนั่นบ่อแเอาข้าวให้อมบลเดินยบ่ให้อมเลยแบบฮัปป้อนนะมันก็อมไปน้ำออกินนุ่มไปก็ซอย ขาห่้มป้อนห็นไหมอมไม่ได้เลยเข่ยจะเียนนี่หายกับพังเียนนี่มีัาแขวงเขเหียนอ่ะเข่าคนน่ะเนาะพ่อพี่ยองเข่วงามงามันเียดอมข่าลายเนาะอมตเข่าแมนแมนไม่อมก็ห้าอืมคือได้เสียงงามได้เสียงงามมาแต่ทางไหนนี่เบุนชื่อให้เนี่ยชมพื่อให้โอ้ดูอึดอ

ได้สุดงามเนาะพอพี่น้องก็ดีใจเนาะเป็นชงิดอะไรดีใจบอกที่ว่ามีแบบคนมาซอยก็ดีใจคมุกใจลายเนาะไปทำคำสู้เนาะโดยะเนาะมียม่กินเนาะมุกใจลายเนาะกะตะกี้เนี่ยเป็นชนิดอไรตะกี้เนี่ยเป็นแบบขบขัวแบบคือเห็นมั้เลยคือเห็นบอกคือพี่เข้ามานะสัมผัสก่อนชาวบุญชาวบุญบอกอือ เคยมาดำนกเช้าคบบุญยักษ์นกเเอิญเยอะเอิญย<อ>ังแม่เคยมาถามถ่ายหูถ่ายผ้าไปเรือก็มีผู้ใหญ่เพิ่นเขามาช่วยเรือพอสมควรอยู่เนาะแม่เขาพูดใจเป็นลายอยู่แบถ่ายก็เพิ่นเธอเดียวก็มีรูปถ่ายไปอยู่หน้ากับเตียงมาจ้ะเอาช่างมาหลายอย่างโอาที่อยู่่ทีนอนเพื่อถ่า้กะมีแล้วเดี๋ยวนี้ดิ มีล้วพี่น้องอะไรโดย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 นี่แหละเนาะมื่อนี้ก็มีโอกาสมีโอกาสไปคือสิบใบบัตนนานาบ้านรยังก็เก่งกกใต้เนาะแม่นเม่นเก่งกระเบอกเนาะแม่นเม่นเก่งกระเบอกไต้เนาะพ่อพี่น้องก็โอ้ยได้ผ่านทางมาแต่การเชีนะนั่งเล่นก่อนหรือเปล่าขมาหาก่อนหเป็นยังไงอมได้เข่าอมได้เข่าไอ้ขนมใบ่อยาว่อหญ้ากกินได้ขนมนี่ ยังบ่อยากบอกเบิ้งโน้มมีขนมยังแนนี่นะเบิ้งรู้หามาเบิ้งน้หายมือเดเอ่าเป็นยังกันนะเนาะเป็นยังเวาไม่เอาชื่อผ้่โอ้เด็กน้อยพี่ญากท้รัพท์นะพี่น้องคอยหเป็นชับคอยใหเป็นเด็กได้รอ้ทุกอย่าเราเอาจะคิดดอได้ คี่เดือนบ้ามาได้บ้าได้ทำกี่กีเดือนนี่ฮะหากมันนี่เป็นได้ไหนี่ว่าโบกิ้งนะมันนี่เนาะเป็นวัดเป็นวัดบ่บ่เป็นแกงพลไม่ไมววันนี่โอ้เป็นหมอนอาไปรานปู่คนเ้มาก็เล่นลิ้งวันพลหยิบไปหมู่วนโอ้กู้กู้คืนโอ นก็คืออะไรทั้ง่ายนี่ไปเฮ็ดเวี้ยชั้นง,งานนี่คือ,อย้ำผ้าย้ำผมก็ไปที่ไปตลอดวุฒิเลยไปเลยย้ำ<อ>น้ำหน้ากับน้ำหน้าจ้างเวลาสุดวันอะไรเลยย้นำน้ำให้น้ำหน้ากับไปหารับจา้างอีกด้ำหน้ารับจ้างแล้<ม>เวเวลาสุดทันก็เกี่ยวเข่าพวกผมเกี่ยวเข่าทั้งเกี่ยวเข่าทั้งหยางเนาะเสร็จเบิดนะยังอะไรวะเลยครัเอาจ้างไปอดโดูดูก็ไปตลอดเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ ไปก็เห็นไปเนาะไปกับริกินนะอ๋ะ <c oughs> อหมักอมเขานาอพ่อพี่น้องก็คือเสียประมาณานี้แหล่เนาอพ่อพี่น้องบริจกได้ ก็ค to ือเได้ขอตัวนะไปเบียกต้อนนอกจากน้องมันยังก็ซื้อขนมมาต้อนน้องๆก้อนว่ะเป็นแค่เอ้าวขอบใจด้วยค่ะขอบใจเป็นบั้งบ้าพอด้วยเดี๋ยวมือเราไปเร่อยหันนี่ผมว่าดื้อเรื่อยหันนี่เราจะมาเพิ่มซาเพิ่มมุน่ะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้อ้ายน้อยเนาะสู่ต่อไปเนาะเพราะว่าคือว่าเสด็จเนาะลูกอ่าก็ยังน้อยเนาะน้อยก็จะว่านี่เนาะพราพี่น้องมันก็สู่ชีวิตมาพอสมควรเนี่ยเนาะ ยังลูกมาเพือเดียวนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าเรื่องเล่าของเพื่อนกับมียนะที่มาที่ไปเนาะที่มาที่ไปก็คือปะอย่าห่างกันกับเมย์ของน้องเนยเนาะโดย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 อ่ะโอเคอ่ะเด้อจังใดก็นคอยจุดดีมีแห้งเด้อโอเคอ่ะสบายดีอ่ะสบายดีสบายดีนะสบายดีเด้อโดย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 ช่างอุ้งเข่าโดยก็คือเสียประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง กมามนีกะอดีใจเลยนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่บาได้มาหาน้องแน่มัมือนกั้กะได้หลายคนนาอพี่น้องก้หลายคนก็ขามาหาเพิ่นเนาะือนืออดือนอนเดนแบบอนี้เนาะือนเดืน้องเพือนสอนเดอนเปือนของเดิ่นนัดือเฮอยเดือนเดือนเาือนดอยากืรนเดือนอยเดือนเดือนเอยเ่นเนะดอเด็อนเนเนเอนเอเจเดเดอเดือเนน ขอบใจเด้อดิโดยโดยก็คือโดยเพิ <Yeah, like man, like ่นกระยับเดี uh hmm. <sh <sh ๋ยวเอามาให้น้ำหนังเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอามาให้น้ำหนังเด้อถ่ายเด้อเสร้ด้อถ่ายได้ถ่ายอยู่เฮือนนี่แล้วถ่ายอยู่เฮือนนี่แหละพูดได้สักมือเนาะมีโอกาสเดี๋ยวไอจะเข้ามาหาเนาะมัอนี่เชี่ยังมัอนี่เบิ่งโทรศัพท์เห็นยูโบ่เจ้าของในโทรศัพท์น่ะบ่เห็น เห็นน้ำใสโอ้ยนอคอพี่น้องเาะเด็กน้อยเอ้ยนอเด้อเด้อเด้ออ้าโอเคได้สเด้อเดี๋ยวอันน่ะมีอันน่ะช่ามือเนาะสักมือเดี๋ยวสิเข่ามาหาเด้อว่าโอ้คอยแค่บอกกะขึ้นบ่ออ่าว่าหลังหมู่เป็นบ่นี่เปหนดเป็นวัดโอ้กินขนมลายไปจักบ่กินขนมลายแล้วนะกินขนมลายก็เป็นแน่นแน่นแหละเนาะ เออเด๋อจักปีได้นี่ามสามเอาโมเมนหาบอสอะโมเมนม์หาบ่เป็นยังไงคืออมเส็บบ่สเขานะเสบอ้เขียวเหี้ยนนะเห็นบ่เขียวเหี้ยนเห็นอยู่เราบังตกเลยเราบังตกเราบังตกเด้อไม่หักเล้เด้อนั่นแหละจะจะขึ้น่าขึ้น่าขึ้นเออ จะได้ทดสอบได้เลยน้องผูพีทนกเนาะกะเบิงเ้อเสดเอ้อเพื่นมีโอกาสจะเข้ามาหาเด้อเบิงไหนกะคือสี่ประมาณนี้นาะผพี่น้องอ่ะสบายดีก่อนไหสบายดีก่อนมั้ยขโม้คำโม้เจ้าชนีบ่สบายดีบ่ดยยเพ่อนมีโอกาสเด้อดียจะเข้ามหาอีกเด้อเสดอ่ะบ เดินเป็นบ่นอพอพี่น้องเอ้ยกะชิลแอนาะบัดบานาละบ้าขอมาผัดคือผูเห็นว่ากิ้งกวยสิบานี่้ยฮ้ยดูคือเสียบบ่เฮ้ยโทรศัพทเนี่คนยังดดูดด เับเอาไปเดียวาบ้าที่เอาอันใช้ใส่งานมนนี่เด้อเอาอโดยอ่ะโอเคได้เสิร์ได้เด้ออ่ะสบายดีข้างเด้อสบายดีสบายดีเนาะเอาโทรศัพทฮ้อาโรน้โอกาณาโอกาเดี๋ยวข่ามาหาอยาก่ไปไขามอยาอยไล่บอ่าอยา่า่าอยอ่อ่ ถ่าบ้าถ่ากะถาก่อนได้เฉยเด้ออยาใเด่งมาได้ใจสิมาผึ่งมาได้ใิมาบอช่าน้อยเฉโอ้โหน้อยพอวป็นน้องแล้วคุณแม่น้อยเฉยกมามีโอกาสน้อมีโอกาสเด็กอายกับสีขามาได้เฉยเด้อโโดยโดยโอ่ะโอเคโอเคเฉยน้องพอพี่นเฮ้ยอ้องเสาวโดยอ่ะน้องพอพี่น้องก็คือสาประมาณนี้แหละเด็กน้อยเนาะ เห็นได้กะมือนี่กะจักแปลกๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื่อนี่ก็ได้อยากได้แต่โทรศัพท์เนาะนี้ก็ได้โอเคพี่น้องก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องวันจี้ก็ได้พาพพอแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายสบายดีกับอาณาน้องเพิ่นเป็นที่เข้มห้อยได้เนาะกามามือนี่พ่อพี่น้องกามาพบอาากับพ่อของน้องเพิ่นเนาะก็คือวันทิตยะทั้งพ่อเพิ่นคือบได้อาาไปเห็นงานเนาะพ่อพี่น้องเลยกะมามือนี่กะน้องก็คือเสียนา บอกาเก่งเป็นไรเนาะพ่อพี่น้องเนาะมือนีดกอะคืออาจจะเป็นน้ำบาจิจเองกันแหละที่ว่าอาจจะเป็นน้ำบาจิจเองเนาะที่ว่าคำถามบมดีเนาะกับว่าละน้องกัคือว่าในพี่น้องเนี่ยพอมาเห็นตัวจริงกับเป็นแต่หักเป็นแต่เพลงอยู่เนาะกัคืออยู่ในอนณาคลิปเคอรเจ้าอยู่เนาะพ่อพี่น้องกัมาเมือนี้กกน้องกับโสบายแน่เนาะเป็นวัดเป็นไอแน่บาจิกก็ได้กัทางอนาพอของน้องเพิ่นกัคือว่าในาะพ่อพี่น้องก เฮ็ดเวียดเฮ็ดงานกับหาอับจ้างเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำมาเลี้ยงลูกเรียงเต้าเานาะพ่อพี่น้องเนะาะกะบเห็นได้ก,กับเป็นกำลังใจให้เพื่อนชูต่อไปเนาะพ่อพี่น้องกะมาเมื่อนี้เนะาะกะทางน้องเพื่อนก็อยากเห็นบรจิตต์ไลท์โทรศพัพท์เนาะจับโทรศัพท์น้องเพื่อนก็นอยากได้เนาะพี่น้องเนาะกะคือว่าเลยเนาะตามภาษาเด็กน้อยจังไหนก็นต้องกับข,ขอโทษขออให้นำร้ายหลายเด้อเนาะพ่อพี่น้องกับเด็กน้อยก็เป็นแน่นี้เลยเนาะ ก็โอเคน้องพ่อพี่น้องก็ตอนนี้บัจิกก็คือได้ขอตัวเมื่อคนเนาะกะไม่ได้ก็ขอตัวไปเฮตดเบียกโตน้องพ่อพี่น้องจังใดก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเายเที่เข้ามาติดตามรับชมบัจิเนาอได้ให้กำลังใจบัจิเน้องพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเฮงเบิดทุขทุกคนเด้อท้ายนี้น้องพ่อพี่น้องบัจิกกะขอก่าวคขว่าทราบใบดี